ฮัลโหลค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ พิมจะพาไปบุกเยาวราชตอนเช้ากันจ้า นั่งตุกๆไปเลยสิคะ ที่แรกที่เราไปนั่นก็คือ คือ เราดู
อ่ะ
วัดแขกจ้า ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานานก็ขอมาแวะสักหน่อย แต่ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายภาพนะจ๊ะ ก็โดนเจอมาละหนึ่ง เข้าไปเราก็งงๆป่ะเสร็จแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยจับเซี่ยงไฮ้ที่ดังมาก เขาเป็นตอกซอยเล็กๆแบบเนี้ย เราก็ไปกินอะตรงข้ามห้างเซ็นทรัลอืม
อ๋อเหมือนลอดช่องจริงด้วย
อันนี้เป็นเส้นเหมือนเส้นลอดช่องเขาเรียกว่าเส้นเกี๊ยมอี เออ ก็แปลกอยู่นะ
มันคือลอดช่องในเวอร์ชันก๋วยเตี๋ยว
แต่ก็เป็นอะไรแปลกใหม่ที่ไม่เคยกิน
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกว่าเส้น
อันนี้เส้น
เซี่ยงไฮ้เออ ตามชื่อร้านเลย
ก๋วยจั๊บเซี่ยงไฮ้อ๋อเป็นเส้นใสๆอย่างนี้นี่ตรง
แต่ว่ามันมันก็คือเส้นก๋วยจั๊บแบบ
เอาไหมชิมไหม
ใสๆ อืม
เป็นเหมือนก๋วยจั๊บ
รสชาติถือว่าใช้ได้ แต่ก็ยังไม่ปัง มาเจอน้ำนี่ Slurpee น้ำบ๊วยเลมอนไม่เคยเจอ อยู่เชียงใหม่ไม่เคยเจอก็ขอลองกินสักหน่อย มา ลองกิน ดูจากหน้าอีฉันนะคะ มันส้ม มันเปรี้ยว มัน
อืม
แต่อร่อยนะสำหรับสายชอบกินบ๊วยก็คือสดชื่นเลยนะคะ
อร่อย
แต่ทริปวันนี้ยังไม่จบนะ เดี๋ยวรอดู อี พี หน้าจ้ะ จะพาไปดูว่าไปที่ไหนต่อในเยาวราช
สมชื่อมาก